ที่พบแล้วนะคะสำหรับครูหนิงค่ะ ครูกศน.บ้านโป่งลึกบางกลอยนะคะ ถูกฆ่าถ่วงน้ำในบ่อน้ำหน้าบ้านของผู้ต้องหาเองในพื้นที่เพชรบุรีหลังจากหายตัวไป 15 วันค่ะ จากกรณีญาติญาติและเพื่อนโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพนะคะ ตามหาครูหนิง นางสาววนิดาอ่วมเทศ อายุ 40 ปีชาวชุมพร เป็นครูกศน.บ้านโป่งลึกบางกลอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีหายตัวไปตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 26 พฤษภาคมนะคะ พร้อมกับรถโตโยต้ารีโวสีบรอนซ์เทาที่หายไปรวม 15 วัน ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ เวลา 22:30 น.พบครูหนิงแล้วนะคะ แต่ว่ากลายเป็นศพถูกฆ่าแล้วก็เอาก้อนอิฐเนี่ยถ่วงน้ำไว้ด้วย ในบ่อน้ำหน้าบ้านของผู้ต้องหา ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลดอนยาง จังหวัดเพชรบุรี ผู้ก่อเหตุคือจ่าสิบเอกสุรินทร์พรามน้อยอายุ 38 ปีค่ะเป็นทหารค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจาน หลังจากพบศพพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรี เดินทางไปที่เกิดเหตุทันทีค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและร้อยเวรเจ้าของคดีสภ.แก่งกระจาน ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุที่ญาติได้แจ้งการหายตัวของครูหนิงแพทย์โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรีเข้าร่วมด้วยนะคะ ที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำสวนกล้วยในพื้นที่ของผู้ต้องหา โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยกันนำศพของครูหนิงขึ้นจากบ่อน้ำศพมีสภาพเริ่มเน่าเปื่อยนะคะ มีก้อนอิฐ2ก้อน แล้วก็มีแหนบรถยนต์1เส้น เหล็กรางรถไฟยาว1เมตร ผูกติดกับเชือก แล้วก็มัดติดกับขาทั้งสองข้างและเอวนะคะ มัดมือทั้งสองข้างในลักษณะที่ไขว้ไว้ด้านหลังถ่วงลงในน้ำ สภาพศพเนี่ยมีร่องรอยถูกของมีคมกรีดตามลำตัวท้องหลังและก้นกบค่ะ ผู้ต้องหาบอกว่าที่กรีดศพเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ศพอืดลอยขึ้นเหนือน้ำ แล้วก็ยังได้ตัดต้นกล้วยประมาณ 20 ต้นนะคะ ทับบนผิวน้ำอีกทีด้วยบริเวณที่ถ่วงศพไว้ เพื่อไม่ให้ใครเห็นศพเมื่อศพลอยขึ้นมา พลตำรวจตรีอุทัยบอกว่าหลังรับแจ้งเหตุคนหายก็สั่งการให้ชุดสืบสวน ทั้งของสภ.แก่งกระจานแล้วก็สืบจังหวัดช่วยกันตามหา หลังได้เบาะแสก็นำตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในการก่อเหตุครั้งนี้ มาทำการสืบสวน โดยรับว่ามีการทะเลาะกันจริงนะคะ ในเรื่องของการหึงหวง แล้วก็ตามหารถที่ครูหนิงใช้ ซึ่งพบว่ามีการไปซุกซ่อนอยู่ในที่แห่งหนึ่ง จึงได้นำกำลังคนที่บ้านพักที่ได้รับเบาะแสนะคะ แล้วก็ไปเจอรถของครูหนิงอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวจริง จากการสอบถามเจ้าของบ้านทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยนำรถไปจำนำไว้ ซึ่งขัดต่อการให้การของผู้ต้องหาในครั้งแรก ที่ให้การข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไว้ ทางตำรวจจึงประสานไปยังผู้บังคับบัญชาของผู้ต้องหาค่ะ ซึ่งเป็นทหาร แล้วก็ได้ทำการสอบสวน จนผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพว่ามีการทะเลาะกัน แล้วก็เกิดบันดาลโทสะใช้มือบีบคอครูหนิงจนเสียชีวิต ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ จึงได้นำร่างครูหนิงมาทิ้งในพื้นที่ที่พบศพ โดยผู้ต้องหาทำการบีบคอช่วงเช้ามืดวันที่ 26 พฤษภาคมบนรถ แล้วก็นำศพมาทิ้งไว้ในวันเดียวกันค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอำพรางซ่อนเร้นศพ และข้อหาลักทรัพย์รับของโจร พร้อมกับนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แก่งกระจานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ